เที่ยวตลาดกับย่าแดงสวัสดีค่ะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่ตลาดทะเลไทย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้าง มีอาหารทะเลหรือมีผลไม้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตลาดทะเลไทยน่าจะมีอาหารทะเลเนาะ นี่นี่เป็นร้านขนม นี่ขนม
อะไรจ๊ะ
นี่ขนมราคาส่ง นี่ปลาหวานเหรอคะ ปลาหวานเหรอ
จ้ะ
ขายถุงเท่าไหร่อย่างเงี้ย
สามห่อห้าสิบส่งสิบสี่บาท
โอ้สามห่อห้าสิบเลย
จ้ะ
โอ้ถูกเนาะ
สี่ห่อร้อยสี่สิบ
สามห่อห้าสิบ เป็นร้านขายส่งแล้วก็ขายปลีก
ขายส่งก็ได้ปลีกก็ได้สามห่อห้าสิบ
อืม
เอาไหมจ๊ะสามห่อห้าสิบ
โอ้
สี่ห่อร้อยสี่สิบ ราคาส่งสิบสี่บาท
อืม สามห่อ สามห่อห้าสิบ อืม เนี่ย
สามห่อห้า
เออ
หกห่อร้อยแคบหมู
ไม่ใช่นี่ เออนี่แคบหมูใช่ไหม
ราคาเดียวกันหมดเลย
เออเนี่ยสามห่อห้าสิบ ถูกอ่ะ ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวขาออกมาก่อน
เออขาออกมา
ขายปลีกนะ สามถุง ถุงห้าสิบเองพี่ฟาง
นี่ทรงสิทรง
เออ
ร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวออกมาซื้อแคบหมู
อืม ทุกอย่าง ทุกอย่างสามถุงห้าสิบ ขายส่งก็ไม่แพงนะพูดถึงอ่ะ เนี่ยมีมะขามด้วยอะมะขามคุก นี่เป็นส้มโอ
ห้าบาท
เท่าไหร่นะสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
เนี่ยเหรอ
บ้านละค่ะ
อ๋อ อู้สิบห้าบาทเอง
เขาใหญ่หวานเจี๊ยบครับผม
อืม อันนี้เท่าไหร่อะคะอย่างเงี้ย
อันนี้สิบห้ากันเท่าไหร่
สิบห้า อ๋อ อุ้ยถูกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวออกมาก่อนค่ะ นี่คือตลาดทะเลไทย ทำไมผลไม้อยู่ท้ายตลาด สับปะรด สวนผึ้งโลละสิบห้าบาท มังคุดแก้วมังกร ทูแล สี่สิบบาท โอ้โห ถูกมากเลย เดี๋ยวซื้อไปสักถุง นี่บ๊วย สามกระปุกร้อย อืม อาหารก็มี เดี๋ยวเราลองไปดูข้างหน้ากัน พุทธ เดินไปทางนั้นมั้งลูก อ๋อ นี่คืออาหารทะเล
ปลาหมึกปลาหวานอะไรไหมครับคุณพี่ครับ ปลาปีปลาอินทรีจ้า
อืม อาหารทะเลอยู่ด้านหน้าเลย เดี๋ยวดูก่อนค่ะ นี่ อย่างนี้ก็มีปลาหมึกก็มี ปลาหมึกบาร์บีคิว ปลาทาโร่เหรอ นี่ปลาหวาน อ๋อ จะมีของแห้ง ปูหอม ซื้ออะไรยัง ได้อะไรยัง ปลากรอบก็มีเยอะนะ เนี่ยปลาปลานี้ก็เยอะน่าไปทอดนะเนี่ย พี่ปางปลาหวาน ปลาหวานน่าไปทอดกิน ปลาทูหอม ปลาทูหอม
รับอะไรดีคะแม่ปลาทูเค็มปลาทูมัน
<chuckles>
ปลาเล็กปลาน้อยมีหลายอย่างเลยจ้า
อืม ปลาทูหอมเหรอ ปลาทูมัน
ถ้าอันนี้ปลาทูมันจะเค็มน้อยค่ะถ้าปลาทูหอมมันจะเค็มเยอะเลย
อืม
ไข่ปลาหมึก
ปลาเล็กปลาน้อยมีค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
ได้จ้า
อืม
ไอ้นี่ปลาหมึกใช่ไหม
หมึกเจาะตาเลยจ้าสวยๆไม่เค็มเอาขี้เอาไส้ออกหมดแล้ว
อืม อือฮึ
จ้ะอันนี้ก็จะเป็นหมึกผ่าเหมือนตามรสนะคะที่เอาไปปิ้งย่างเอาไปบด
อา เอาไปบด
ใช่ค่ะแต่ตัวนี้จะจืดอาจะออกหวานหน่อยๆจะไม่เค็มเหมือนตามรส
อ๋อ
ได้ค่ะ
กะปงกะปิ
จะมีปลาอินทรีกะปิก็มีจ้า
อ๋อ
กะปิน้ำปลาปลาอินทรีเป็นชิ้นเป็นตัวปลาช่อน
อ๋อ ร้านนี้ร้านใหญ่มากเลย
จ้า
ร้านใหญ่มาก
ปลาช่อนปลาโวหมึกเล็ก
อือฮึ ค่ะ
อันนี้จะเป็นหมึกสดค่ะอันนี้จะใช้หมึกฟรีซค่ะหมึกอัดน้ำแข็ง
ที่อัน อันนี้ใช่เอาไปทอดใช่ไหม?
ใช่ใช่ค่ะ
อืม โลละร้อย
จ้าเนี่ยลองชิมได้ค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <chuckles>
อันนี้เวฟมาแล้วทอดแล้ว
พอดีปวดฟัน
อ๋อได้
<laughs> จะซื้อให้ลูกสะใภ้
อ๋อได้
โอเคขอบคุณ
อันนี้จะเป็นหมึกอัดน้ำแข็งอะค่ะเวลาละลายออกมาแล้วมันก็เลยจะดำแต่อันนี้ที่เป็นหมึกสดมันก็เลยจะสีสวยกว่า
อืม อือฮึ
จ้ะครึ่งโลตอนนี้คิดไปร้อยสี่สิบจ้า
อื
อันนี้ครึ่งโลคิดไปร้อยเก้าสิบจ้า
ม อืม โอเค
จ้า
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มีของแห้งก็เยอะ อืม อืม ค่ะ ทอฟฟี่เหรอ ทอฟฟี่ ด้านนี้คือเป็นทะเลสดแล้ว นี่ก็มีร้านอาหารทะเลสดด้วย นั่นคือด้านหน้า นั่นคือด้านหน้าเลย นี่ มีทะเลสดอยู่ด้านนี้ ปูสดทะเลสด
เอาอะไรดีครับ ปูฟิล์มเดนนะครับพี่เดี๋ยวได้ได้นะ
ค่ะ นี่ ร้านซีฟู้ดอยู่นี่ ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
ค่ะ มาแล้วถามได้นะคะ
อืม ปลาหมึกประกอบเยอะมาก ปลาหมึกประกอบเยอะ
มาถามได้ค่ะ
ค่ะ นี่ อาหารทะเลสดมาแล้ว ปูม้าเป็นๆราคาถูก ตัวใหญ่ๆ อืม อืม อาหารทะเลสด อุ๊ยโทษค่ะโทษโทษ อืมก็มีออกซิเจน สำหรับ ให้ปลา กุ้งสดๆ เขาจะมีแบ่งเป็นโซนโซน สด แห้ง ทั่วไป ขนม ขนมเด็ก ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นผลไม้แล้ว
พร้อมไหมคะ ไหมจ๊ะ
นี่ดูมะม่วงพันยักษ์ เขียว เขียวสามรสใหญ่